สวัสดีค่ะพี่น้องช่อง ช่องเจ๊เดือน <coughs> แยกข้าวหลาม Official ค่ะ กลับไปทำงานแล้วจ้ะพี่น้อง ไปทางเขื่อนอุบลรัตน์ หลังนั้นแล้วแล้วจ้ะ อันนี้ไปหลังใหม่ แต่อยู่เขื่อนอุบลรัตน์เหมือนเดิม ชมบรรยากาศไปเด้อจ้ะพี่น้อง หางานส่ง บรรยากาศตอนเช้าจ้ะ ตอนนี้เจ็ดโมง หยุดมาหลายมื้อแล้วจ้ะ ตั้งแต่วันที่ห้า วันนี้วันที่สิบเจ็ด สิบสองมื้อนี้ <laughs> ช่างใหญ่หยุดยาวเลย วันนี้พร้อมลุยแล้วจ้ะพี่น้อง วันนี้พร้อมสู้ พร้อมลุย ช่วงหกโมง หมอกหลายๆจ้ะพี่น้อง แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ชม บรรยากาศยามเช้า ไปทางหนองเรือจ้ะพี่น้องนี่ ไปทางหนองเรือ ตอนนั้นไปทางเขาไปทางเลย ตลาดหนองแก่เด้
ภูเวียง
อ๋อ ทางนั้นภูเวียง อันนี้เขื่อนอุบลรัตน์ออกสายใดบุจ้ะพี่น้อง คนละทาง ไปคนละทาง เลี้ยวนี่ติ
บ่แล้ว สามแยกภูเวียง
นี่สิเข้าหนองเรือจ้ะพี่น้อง หนองเรือทางไปขอนแก่นจ้ะ เออคือดับเหรอโทรศัพท์เจ้าไหม อันนี้เริ่มติ เลี้ยวซ้ายว่าซั่นเด้อ
อืม
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย ถนนหมายเลขสิบสอง
อ่า
ฟังได้ นี่เด้ถนนหมายเลขสิบสอง เลี้ยวซ้าย นี่เป็นหนองเรือจ้ะพี่น้อง
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
แสดงว่าเขาบ้านเหลี่ยมแล้ว ต้องบ่แม่น ว่าเลี้ยวซ้ายนะ บอกเลี้ยวซ้ายติ
นี่ให้ลูกศรแบบนี้ ถนนหมายเลขสิบสองเทียบลูกศรแบบนี้
ขับต่อไปแปดร้อยเมตรไหม เป็นใช่นะ อ๋อพูดแล้ว
ฮะ
สี่ร้อยเมตรเหรอ ออกไปเส้นเก้าแล้วนะ
ตั้งไม้ประสัน
หืม
เริ่มไม้ประสันเรื่องใด
มาเด้อ
มาผิดทางจ้ะพี่น้อง ถนนหมายเลขสิบสอง
เลี้ยวซ้ายติ
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนหมายเลข หนึ่งสอง แล้วเลี้ยวขวา
มั่วนะฮะ เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาได้อีก
ไปรถเขาสิบอกดอก ลืมเปิดกล้อง เลยตลาดหนองเรือเราจะพี่น้อง ขึ้นไปทางขอนแก่น
ฮอดบ่มงบ่ ทางนี้
โอ้ ลอยค่อยห้อนนะผัก ชมบรรยากาศ ก็ได้มาหลายปีแล้วจ้ะพี่น้องทางขอนแก่น หกปีแล้วมั้งเป็นบ่ ตั้งแต่โควิดรอบแรกว่าจ้ะ ยังไม่เคยมาเส้นนี้หลายปีแล้ว ตอนโควิดเทศงานอยู่ขอนแก่นอยู่จ้ะพี่น้อง พอเริ่มโควิดก็มาอยู่บ้านยาวเลย โควิดปีหกอย่างเหรอ
งานนี้มันกิน
มาขายของอยู่เด็ดดิ เลี้ยวมองบ้านใดดักบ้านน่ะ เนาะ
บ่บ่นี่บ้านเหลี่ยม
เออ
บ้านเหลี่ยมเลี้ยวนี่เด้นะ สายที่เขาไปเก็บหอยฟิล์มน่ะแล้วไอ้ดินน่ะ
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
เบี่ยงซ้ายไปแล้วนะ
ชมบรรยากาศแท้ๆเลยจ้ะพี่น้อง ชมบรรยากาศแท้ๆเลย
แสดงว่าท่านฮอดดอนเนาะ
อ๋อ รอดกับไปปากกันเนาะ
บ้านฝางสิ
คนสู้ชีวิตนะ สายไฟเอาขึ้นมาบ่ล่ะ <laughs> เห็นแต่ปังอยู่องค์ไงพุ่นเด้ บันเทิงเลยติ ในบ้านฟังติ
บ่แล้ว ดอนมงมันน่ะแม่น
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย แล้วเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวใส่ อันนี้ดอนมงจ้ะพี่น้อง ตลาดดอนมง
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายนี่ติว่า
เด้
นี่บ่ว่า
ที่นี่ด้วย
วัดตะคอง ว่างได
ขับต่อไปอีก สี่ กิโลเมตร
อืม
คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะ พาชมบรรยากาศ ทางไปทำงานจ้ะพี่น้อง
แสดงว่าอยู่บ่ไกลที่บ่ไกลปานพุ่นเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ